สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับแฟนๆนะคะที่ติดตามช่อง บับเบิ้ลบี ยูสคาร์นะคะ วันนี้บีมารีวิวนะคะ เป็น Toyota Altis เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ เป็นแบรนด์ที่หลายๆ คนนิยมใช้นะคะ เป็นรถที่ทนแล้วก็ถึกมากนะ คันนี้ซื้อไปคือแทบจะไม่ต้องซ่อมกันเลย วิ่งกันไปเลยนะคะ ยาวๆ 8 ปี 9 ปี 10 ปีนะคะ คันนี้วิ่งใช้งานได้อีกยาวๆเลย แถม maintenance ก็ถูกไม่จุกจิกนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้เป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2014 นะคะ ราคาเบาๆอยู่ที่ 389,000 บาท คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ไปปลายๆนะคะ ผ่อน 7,000 ไปปลายๆออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายกันไปเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วบีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บีด้วยเวลาบีลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการติดตามชมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะคะ ตัวนี้ไฟคู่หน้าเป็นไฟ multi-reflector กระจังหน้าเป็นโครเมียม 3 ชั้น ตัวนี้เป็นโฉม minor change ปี 2014 นะคะ มาคู่กับล้ออัลลอยนะคะ เป็นล้ออัลลอยเดิมๆจากโรงงานลายเฉพาะของรถรุ่นนี้กันเลยนะคะ คันนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ สีรถเป็นสีบรอนซ์เงิน ตัวมือจับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียม ตัวนี้เป็นรถสีบางเดิมทั้งคันสภาพเดิมๆเลย ไมล์แค่ 154,000 กิโลเมตรนะคะสำหรับคันนี้ใครที่มองหาอยู่นะ รีบทักเข้ามาเลยนะคะ รถรุ่นนี้ขายดีมากๆ ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดของด้านในกันบ้างนะคะ อ่ะด้านในนะคะตกแต่งด้วยสีดำตัดด้วยสีครีม พวงมาลัย multifunction นะคะ เราดูกันที่เรือนไมล์ชัดๆเลย ไมล์อยู่แค่ 154,166 กิโลเมตร มาพร้อมกับเกียร์ออโต้เครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งสบายนะคะ ราคาประหยัดนะคะ แต่ได้รถที่เรียบหรูดูแพง ในส่วนของเบาะเป็นเบาะสีครีมนะคะ สภาพเดิมๆ เจ้าของดูเดิมดูแลดีมากนะสำหรับรถคันนี้ ชอบคันนี้นะคะ โทรหาบีได้เลยที่เบอร์ 0647686572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ บีจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้คุณลูกค้าใต้โพสต์ กดแอดไลน์มาหาบีได้เลยตลอด 24 ชั่วโมง จะขอรูปรถเพิ่มเติม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทักไลน์มาได้เลยหรือจะโทรมาก็ได้นะคะ เบอร์นะคะ 0647686572 เดี๋ยวเราย้ำชื่อรุ่นกันอีกทีนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2014 นะคะ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาท ไมล์ 154,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อน 7,000 ไปปลายๆออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าเครดิตปกตินะคะ จะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตสามารถซื้อรถคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลย อยู่เขตต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะคะ บีมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้บีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เวลาบีลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีต้องขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ